วันนี้บังแขกก็จะพาไปเที่ยวลุงกึ่งตีใหญ่ไปหาลุงเอ็กซ์ด้วย คิดถึงกัน ได้ข่าวว่ามีไดโน่น้ำท่วมไปแล้วไดโน่ลอยน้ำไปแล้ว
มันเป็นบ่อปลาคาร์ฟ
บอกนะครับแบบนี้ขึ้นสนิมมาเลยฮะ กดติดตามด้วย
ดูทรงไหมดูทรงไหมไหนๆก็มาแล้ว
มาต้องเปลี่ยนครับ
1.1 ซึ่งก็คงจะเปลี่ยนเป็น 1.2 นะครับ เพราะว่า ต้องการความแข็งแรงขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับของช่างเซมอเทพ swing arm ก็จะเป็น King Deck นะครับ ตัวพิเศษเป็น Dexter มีสล็อตรู
นั่งขับท่านี้แน่เลย
ตั้งไหน
ได้ 160ลมมันลูกอย่างเงี้ยพี่
ลงมาลง
อ๋อ
อ๋อ โอ้ย
แม่ท่า
ผมรู้เลย
ท่า
ก็วัยรุ่นเฮ้ยเราอยู่กับทีมงานสจแบตเตอรี่แล้วก็ช่องบังแขก
อ่า
Channel นะครับ
โอเคครับ
วันนี้บังแขกก็จะพาไปเที่ยวโรงกลึงตีใหญ่ เป็นโรงกลึงที่ว่าเป็นตำนานในของโคราชสมัยวัยรุ่นยังไม่มีนานยุค 90 น่าจะรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ไปหาลุงเอ็กซ์ด้วย คิดถึงกันคือเป็นคนโคราชด้วยกัน แล้วก็อยู่ทีมงานด้วยกันเนาะ แล้วก็พาไปดู ม้าใครบ้างตัวขี่น้องไม้
น้องไม้
ไม้
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
ครับแล้วก็พี่ต้นเนาะ
ครับผม
พี่ต้นหายไปไหน
ก็ไม่สบาย
ไม่สบายเนาะช่วงนี้เราห่างหายจากการทำคลิปไปนานเนาะ
ทำรถไม่ได้ทำรถเลย
เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมด้วย
โอ้ยทรมานครับช่วงนี้
ใช่ครับน้ำท่วมหลังบ้านถึงขั้นเอวโก ถ้าใครติดตาม Facebook ก็จะเห็นว่าเรากางแหกันอยู่นะ
กลางโมงกลางเหนะ
ได้ปลากินกันอยู่
ช่วงนี้ลำบากหน่อยครับทุกคน
ลำบาก
สู้
ไปเราพาไปดูนี่ไป บ้านผีกัน
ไปกันเลยเรา
ๆไป ยาวเลยครับ
ต้น หนักข้างหน้านะ เยี่ยวเลย
เฮ้ยดันเยี่ยวเลยไอ้ขี้เฮ้ยดันตรงเยี่ยวเฮ้ยทำไงดีวะ
ทำไงดีแต่ผมเจ็บขี่เลย
โอ้ย
ขี่ได้ไหมมีห้องน้ำไหม
กูอยากให้ตรวจแม่งหมดเลย
เฮ้ยไม่ใช่
เอาเนี่ย
ประตูยาม
ชิบหายเอ้ยตกใจกันเลย
ไม่ได้เลยเนาะเกมในอาชีพเก่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนนี้ผมมาเชียบเก่าครับเห็นกล้วยไม่ได้เตรียมจะกระโดดลงรถกันเลยนะครับ อันนี้ถึงมอเตอร์สอแล้วนะครับ
ก็เลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ไหมไม่ใช่
เฮ้ยเลี้ยวขวาดิ
ขวาดิ
โอ้เย็ดแค่
เลี้ยวซ้ายไปไหนล่ะครับขึ้นก้อกลางเลยครับ
นี่มันเป็นโรงพยาบาลมต
มทส
มทสไม่ใช่มตนะครับ
มทสครับ
ทางเข้าก็โอ้โหดูในโคราชนะครับ ก็ใหญ่มาก
เฮ้ย
โอ้ยบรรยากาศอย่างนี้โอ้โหเย็ดเก้
ก็บังกดได้ไหม
ได้
กลางวงยัง
เฮ้ยกลางวงเลยเอาเลยนะครับ น้ำมันจะโอเค
เข้ามาดูน้ำ
น้ำมันจะทะลักแล้วมั้ง
อย่างว่าปีหน้านี่เขาจะมีเครื่อง CNC แล้วนะครับ
เฮ้ย
โคราชชาวโคราชเตรียมตัวแบบ จับต้องได้เลยเครื่อง CNC 5 แกนสจบอกไว้
โอเค
ไม่รู้ว่าจะเป็น5แกนจริงไหมนะ
เอาแป๊บฟี่แป๊บฟี่ ดีเป็นแป๊บฟี่
จะเป็นเครื่อง CNC อ่ะ มาลงโคราช แล้วก็เครื่อง test โฟโอ้โห นี่ครับ
นี่ มาแล้ว
อยู่ไหม เฮ้ยนั่นไงช่างมอส ช่างมอสอยู่ นี่ไปดูนี่
เอามองดู
โอเคเราก็ถึงกันแล้วครับลุงกึ่งตีใหญ่ นี่นะครับเดี๋ยวเราพาไปคุยกับลุงเอ็กซ์วันนี้ลุงเอ็กซ์มาทำอะไร let's go ไป ช่างมอสสวัสดีครับ
ดีครับ
ลุงเอ็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับลุงเอ็กซ์
ไปเที่ยวไหนกันมาวันนี้วัยรุ่น
มาบ้านลุงเอ็กซ์ครับมาเที่ยวบ้านลุงเอ็กซ์ครับ
ท่านสุลต่าน
<laughs> วันนี้มาเจอสุลต่านแห่งโคราชนะครับทางนี้ได้ข่าวว่าลุงกึ่งของลุงมีไดโน่น้ำท่วมไปแล้วไดโน่ลอยน้ำไปแล้ว
มันเป็นบ่อปลาคาร์ฟ
บอกครับไดโน่ลงก่อน
มันแฉะอยู่ตรงนู้น
ขึ้นสนิมหมดเลยนะ
ขึ้นมามันท่วมประมาณสักขนาดนี้
อ๋อ
ปิ้นมันเยอะนี่รอยเดิม
อ๋อ
แถวๆนี้
นี่นะครับ
ปิ้นมันอยู่ประมาณนี้ก็
เกือบ
นิดนึงก็ถ่าย
อีกนิดนึงก็จะถึงเลยนะ
เลยซ่อมใหม่แล้วเนี่ยประมาณ7 ล้านกว่าบาท
ไปดูไปดู
เกี่ยววะ แพงไปแล้ว
นี่ซ่อมใหม่แล้วครับ
เปลี่ยนกระเบื้องด้วยเลย
โอ้
ตอนแรกเราไม่ได้โทษช่างหรอกเพราะว่าเราคิดว่าน้ำบ้านเราค่อนข้างสูงเนาะ
ทำยังไงเพิ่ม ใช่ครับ
แต่ว่าข้างบ้านมันสูงกว่า
อ๋อครับ
ก็แค่เป็นแบบก่อบล็อกครั้งแรกเป็นก่อบล็อกมันก็เลย ซึมเข้ามาได้
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยเทเลย เทแล้วก็ใช้นี่แผ่นยางแบบที่เขาไว้ปูปลาเห็นไหม
ครับ
เป็นผ้าใบคือกันน้ำ
อ่า
เขาบอกว่าเคลมว่า50 ปี
อ่า
น่า
อ๋อ50 ปีไม่มีเค็ม
จะตายก่อน คือ50 ปีเนี่ยมันไม่พังแต่ว่าน้ำอาจจะรั่วก่อนก็คิดว่าในอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จได้ใช้งานต่อ
อ่า ได้ใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่
พอดีวัยรุ่นสอบถามมาว่าอยากเข้ามาจูนบน
แต่
ไดโน่ครับ
เหมือนเดิมไม่ได้รับจูนรถทั่วไปเฉพาะรถคนที่แบบว่า
อ๋อ
คุยกันรู้เรื่องแล้วก็
อ่า
เป็นลูกศิษย์ในคอร์สอย่างเงี้ยถึงจะจูนเพราะว่า
ครับ เฉพาะรถลูกศิษย์ครับ
เดี๋ยวมาระเบิดคาแท่นหรืออะไรเงี้ยมันจะทำความสะอาดยาก บางที เขาไม่ยอมเช็ครถเลยหรือไม่ ปรับแต่ง ให้มีสภาพพร้อมก่อนจูนเนี่ยมาฝากความหวังว่าเฮ้ยเอามาจูนบ้านอาจารย์น่าจะแรงจริงๆเหมือนเดิมครับ
ใช่ เหมือนเดิม
ถ้ารถมันจะพังมันพังที่เครื่องอยู่ดี
ที่เครื่อง
นะไม่เกี่ยวกับเรื่องจูนหรอกเพราะจูนเราก็แค่รักษา AF ซึ่ง
เราจะมาเก็บ
คนที่เรียนจูนเนี่ยน่าจะเข้าใจ
ใช่ใช่ใครจะอยู่ในคอร์สเนี่ยจะเข้าใจเลยครับว่าการเก็บ AF จะสำคัญขนาดไหนแล้วก็ การทำรถออกมาคันหนึ่งนี่ก็
คือเครื่องต้องมาก่อน
เครื่องต้องมาก่อนนะครับ
ถ้าเครื่องมันไม่ดีนี่เราก็ไม่ไปจูนแล้วมันเสียเวลานะไปดูรถ
วัตถุดิบต้องดี ใช่ ป่ะ
ที่จะเป็นรถ ที่น่าจับตาอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันรถ
ดูโลโก้เขาก่อน คันนี้สนับสนุนโดยสจ
โลโก้สอจอ
Number One เช่นเดิม เดิมนี่เป็นเครื่อง 57 ไม่ชัก
ครับ
คันนี้เอาไว้สอนในคอร์ส
ครับ
ที่วิ่ง 160G ในทรงแบบนี้เลยจะไม่รู้ว่าจะเรียกทรงชิงทรงอะไรก็ว่าแล้วแต่ไปก็คือประมาณแบบนี้ไม่ได้ใส่อะไรหวือหวาพิเศษ
เป็นสเต็ปใช้งาน
เสื้อนี่ก็สเต็ปเสื้อเดิมไม่ได้ปาดย่นโซ่
อ๋อ
ไม่ได้ย่นข้อโซ่นะครับก็
เป็น
เป็นความยาวเสื้อเดิมโซ่เดิม
เสื้อเดิม
ก็ ไปเน้นเรื่องของการทำ port four การทำ cam ทำ CR นะครับก็
ครับ
เป็นในเรื่องของความรู้ของการดีไซน์เครื่องยนต์หลักๆเลยแล้วก็ แปลงเป็นระบบหัวฉีดจะมีเครื่องอีกลูกหนึ่งที่เตรียมไว้เป็น 57 นะครับ 57 อ่ะจริงๆเตรียมไว้2ลูก ลูกหนึ่งจะทำเป็น 170 4 เกียร์อีกลูกหนึ่งจะเป็น
174เกียร์
170 5 เกียร์
5เกียร์
เดิมทีเนี่ยจะเอาไปขึ้นบักหัวกล้วย แต่ว่าตอนนี้สจก็ยืมมาไปใส่เครื่องหลักเดิมแหละนะครับ
อ๋อยืมบักของกล้วยไปใส่เครื่องหลักเดิม
ใช่
ทำการแข่งขันสนามบุรีรัมย์เนี่ย
ใช่
อ๋อ
บุรีรัมย์1,000 เมตรใครที่เป็น FC
FC
สจ Number One ช่างเซมองเทพก็ไปติดตามชมได้ 20 21 ธันวาคม
20 21 ธันวาคม
ไปป่ะเนี่ย
ไปครับ
ไม่ไปดิเราไม่ไปดิ
FC นะครับจะไปเจอกันที่บูธงานบุรีรัมย์1,000 เมตร
ใช่
สนามสุดท้ายใช่ไหมครับหรือว่าสนาม
ไม่ สนามสุดท้ายจะเป็นพฤศจิกาไม่ใช่ธันวาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยดูตารางว่าสนาม 4 เป็นธันวาจริงเป็นพฤศจิกางานใหญ่ปลายปีก็จะเป็น 23 24 25 ธันวาเป็น NGO ปิดท้ายปี
โอ้โหงานใหญ่นะเนี่ย
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตร
full team เลย
ใช่
อันนี้ สนามนี่ถึงไหมครับสนามที่3นี่ไปไหมครับ
จริงๆคันนี้ทำมาไปรวมอยู่ในคอร์สสอนไปติดตามชมวิดีโอว่า
ทันไหม
66 ชัก 5 พอเป็น
ครับ
4 วาล์วเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณกี่ G ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราเคยทำสถิติไว้ 2 วาล์วเนี่ยใน 66 ชัก 5 เนี่ยวิ่งอยู่ 161 G ตอนนั้นอยู่ประมาณ 38-39 แรง
38 39เลยครับ
ตอนนี้เป็น 42 แรงแล้วก็เป็น 4 วาล์วนะครับเป้าก็น่าจะประมาณสัก
เพิ่ม
195 บวกนะครับในระยะทาง 1,000 เมตร เป็นแบบ จอดออก
แบบจอดออก
ไม่ใช่ ล่องเพราะส่วนใหญ่เวลาเราทำเทสหรือทำสอนเราก็จะใช้เป็นแบบจอดออก
จอดออก
นะฮะ
จาก 0 ถึง
ไม่ได้ทำเป็น
1,000 นะครับ
logger ก็คือวิ่งยาว
เป็นรถสไตล์รถล่องนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบจอดออกให้ดูเลยว่าจาก0 ถึง 1,000 เมตรใช้เวลาเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่
ทำความเร็วได้เท่าไหร่ คือถ้าถามว่าแล้วทำไมเราไม่ทำแบบขี่ยาวอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวคือหนึ่งเนี่ยเรา test ในสนามแข่งระยะทางมันเมตรเราจะ test ที่วังน้อย
ลอง
ถ้าเราไปขี่ให้มันยาวกว่านั้นในสนามเนี่ยมันก็สุดทางเบรก
สุดทางเบรกพอดี
แล้วก็เราก็เนื่องจากเราถ่ายทำแล้วเราลง YouTube เนี่ยถ้าเราไปทำวิ่งบนถนนหลวงเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างนี้
ใช่ อยู่ในสนามดีกว่าผมว่าปลอดภัยด้วยครับแล้วก็
ใช่ ขนาดในสนามยังเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ใช่ยัง
ถ้าบนถนนนี่คืออันตรายมากนะครับ
กดติดตามด้วย
ดูทรงไหมดูทรงไหมไหนๆก็มาแล้ว
มาดูทรงกันหน่อยคันนี้ก็
ดูดีว่าสู้อะไรไนท์สุลต่านสชแบตเตอรี่ได้ป่ะ
<laughs> อันนี้จะทรงเดิมๆ
คือปั๊มก็ไม่มีอะไรมากมีแค่ปั๊มล่าง แต่ว่าพอเป็นเครื่อง
แปด
66 ชัก 5 แล้วอ่ะสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนไปก็คือเบรก
อ่า
โลโก้ขาวต้องเข้าแล้วนะครับปั๊มบน
อ่า
ปั๊มล่างก็เป็น 81 ได้ก็จะเหมือนบักหัวกลวยแต่ล้อตอนนี้เป็นล้อ
ต้องเปลี่ยนไหมครับ
1.1 ซึ่งก็คงจะเปลี่ยนเป็น 1.2 นะครับเพราะว่า
อ่า
ต้องการความแข็งแรงขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ
ในเวทที่รถใหญ่ๆต้องเปลี่ยน
ในเวทที่รถใหญ่ๆแล้วก็ปรับไซส์ยางหน่อยนึงนะครับ
อ๋อครับ
ตัวท่อก็เป็นของช่างเซมองเทพ swing arm ก็จะเป็น King Deck นะครับตัวพิเศษเป็น Dexter
อ่า
มีสล็อตรู โช้คก็320 เดี๋ยวพอเปลี่ยนเป็นเครื่องแข่งเราก็จะยืด
ที่ โต๊ะแข่ง
swing arm ออกมาอีกนิ้วหนึ่งมุมโช้คอยู่ที่เดิมเปลี่ยน swing arm ใหม่ก็จะคล้ายๆกับ
เปลี่ยนใหม่เลย
swing arm ที่ใส่ในบักหัวกลวยเลย
โอ้โห
เพื่อรองรับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นแต่คันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถสอนนะครับก็จะมี AFR meter อยู่ตรงนี้1 ตัว
ก็ดู AF
แล้วก็จะมีวัดรอบเครื่องแล้วก็จะมี GoPro เพื่อที่จะติดในตำแหน่งที่เห็นค่า AFR เวลาเราเร่งเครื่องนะครับเราขี่สภาวะการใช้งานจริงจะได้ช่วยให้น้องๆมือใหม่ที่แบบว่ามาเรียนแล้วก็อยากเป็น tuner จะได้เห็นการทำงานเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าพึ่งประสบการณ์เนี่ยจะต้องใช้เวลาเยอะถ้าเรามองเห็นภาพการทำงานแบบเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราไปได้เร็วขึ้นแล้วเรียนไปดีขึ้นไหม
ใช่ ดีขึ้นเลยครับอาจารย์ก็ทำรถได้ผมว่าสมบูรณ์ขึ้น
ตอนนี้ ในสุลต่านวิ่งเท่าไหร่แล้ว
ปรับ G ไว้ตอนนี้160บวก
160 บวกอันนี้โดดนอนหรือเปล่า
ยัง
ยังไม่โดดด้วยเลยโอ้ไม่ธรรมดาว่ะ
นั่งขับอยู่เราอัปเดตอยู่ครับเรารอคันนี้อัปเดตก่อนแล้วเราก็จะตามไปนะครับ
เดี๋ยว ผมเสียมท่าก่อนครับ
โอเคทั้ง
นั่งขับท่านี้แน่เลย
ท่าไหน
ได้ 160
ยังมาลอง
ท่าไหนวะ
ลมมันลูกอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ โอ้ย
แม่
ผมรู้เลย
แค่ท่ามึงก็เสียวแล้ว แล้วล่าสุดไปแข่งในรายการใน RC เป็นยังไงบ้าง
14 วิ
เมื่อกี้14 วิ ได้ที่2มา
เอาไหนเนี่ยนะแข่ง
เขาให้เป็นรถ
มันเป็น
อ๋อ
10 สีมา
ของยามาฮ่าเขาจัดมา
ไม่เสียค่าสมัคร แถมได้เงินรางวัลด้วยครับ
ได้เงินรางวัลด้วยไม่จ่ายค่าไม่ต้องมีค่าสมัครเงินรางวัลด้วย
ใช่ครับ
ครับ
เราแค่ ถือใบถืออะไร
ไป
มีหมวกกันน็อกกับถุงมือ
มีเสื้อให้
เล่นกันในสนาม
ดีกว่าครับ
มาเล่นในสนาม
เอางี้ดีกว่าใน FC ของช่องบังแขกเนี่ยถ้าแบบอยากชมอะไรที่ช็อปของลุงนะหรือแม้กระทั่งที่แบบว่าเตรียมงานไว้ฝั่งของโรงงานเนี่ยก็ให้พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกัน
ครับ ใช่ครับ
ว่าช่วงนี้ก็จะมีกลับมาบ้านบ่อยขึ้นมีมาเตรียมเครื่องจักร โรงงานแล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือจริงๆอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเราเน้นสำหรับคนที่คุยกันรู้เรื่องนะครับ และก็ การเอารถเข้ามาจูน ก็ต้องเรียกว่ามีการตรวจเช็คมาก่อน
ครับ
ไม่ใช่มาซ่อมที่ dyno dyno ไม่ใช่อู่
ไม่ใช่อู่นะ
dyno มีหน้าที่จูนอย่างเดียว นะรถคุณต้องพร้อมมาก่อน
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญ ระเบิดไม่ได้รับผิดชอบอะไรนะครับ
ครับ
เราต้องจ่ายค่าล้างแท่นให้ผมด้วย
พี่พูดถูกครับเรื่องนี้
เพราะว่าไอ
มาระเบิดหลายขั้นแล้ว
คือผมว่าก็ไปทำรถมาหลายที่บางที เครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์เนี่ยแล้วเราบอกแล้วไม่รื้อไม่เช็ค
ครับ
ตอบเราว่าเอ้ยพร้อมแล้วเช็คแล้วปั่นได้เลยพี่บางทีปั่นแค่ 5,000 รอบยังไม่ทันพับคันเร่งเลยดังบ๊ว
เนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้
น่าจะเสียเลยนะครับ
นี่ฝากน้องๆด้วยเพราะว่าติดต่อมาหลายคนบางทีดูวิดีโอจากช่องลุงบ้างช่องสจบ้างป๋าเฟรมบ้างหรือช่องบังแขกเนี่ย โอ้ติดต่อเข้ามาเราไม่ได้ยิงนะ
ครับ
แต่ว่าพอเวลามีปัญหามาแล้วมันอธิบายกันยากเวลาของน้องๆเสียหายเราก็ไม่อยากให้เป็นบางทีเชื่อคำแนะนำหน่อยบอกเฮ้ยรื้อเช็คหน่อยเรารู้สึกว่ามันผิดปกติจากประสบการณ์ ไม่ใช่แบบว่าฝืนเฮ้ยดันพี่เอาเลยผมเช็คมาดีผมนู่นนี่นั่นเรียบร้อย
เรียบร้อย
ฉะนั้นก็ขออนุญาตสำหรับคนที่คุยไม่รู้เรื่องก็คือไม่รับทำให้นะครับ ไม่ได้ยิงแต่ว่าไม่อยากมาทะเลาะกันที่หลังเวลาเครื่องคุณมีปัญหาพังแล้วมาโหแม่งจูนหมาไม่แดกเลยจริงๆอะเครื่องมึงอะหมาไม่แดก
จริงๆอันนี้
นี่บอกเลยพูดแบบว่าอย่าว่า พูดไม่ดี
ใช่
เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยพูดดีๆแม่งก็ไม่ฟังนะก็เป็นไม่รับดีกว่า
ไม่รับดีกว่า ก็ ถ้าอยากทำก็นั่นแหละโทรมาปรึกษาก่อนคนที่คุยกันรู้เรื่องนะครับ
ใช่
ถึงจะรับนะโอเคฝากคลิปนี้ไว้ด้วยมาเที่ยวบ้านลุงเอกกันอีกรอบเดี๋ยวลุงเอกมาบ่อยๆแล้วมา
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรถแรงๆมาให้ดูเดี๋ยวรอบหน้าอัปเกรดคันนี้ ปรับสภาพใหม่อันนี้เมื่อกี้แจกทรงไปแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงมาแจกทรงให้ดู
ขอขี่ได้ไหมครับรอบหน้า
เฮ้ยไหวเปล่าวะ ไอ้มอนมึงดูดิขอขี่เลย
ไม่ ถ้าน้องๆอยากให้ขี่นี่พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไปเลยนะครับว่าอยากให้ขี่คันไหนนะ
ขี่ได้ต้องไปขี่บางน้อยนะ
ได้ครับเดี๋ยวตามขึ้นไปขี่
เพราะว่าเรา ถ้าทำคลิปเรายังไงเราก็ยังคงในสนาม
ใช่ครับดีกว่าใช่
อย่างน้อยเป็นไรยัง <laughs> ดูแลกันได้นะโอเคเอาขอสัก
ได้
20,000 แล้วกัน 20,000 วิว
20,000 วิว
ใครอยากดูบังแขกขี่ก็ 20,000 วิวแชร์ไป
ตรงนี้นะครับ
แชร์เข้ามาดูเลยนะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆจำไว้นะ20,000 วิว ได้ขี่เลยคันนี้ ช่วยแชร์ด้วยนะวัยรุ่น Let's go.